โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนมิกเสียงแบบ เสียงพี่ ONENIGHT นะครับ หรือพี่เต๋อนะครับ ก็อาจจะไม่เหมือน 100% แล้วครับ มันอยู่ที่เสียงคนนะครับ นี่นะครับแล้วก็อันแบบเรามาฟังแบบที่ยังไม่ได้ mix กันนะครับ ใช่ ว่าอยากจะเป็นเจ้าชายในสายตาเธออยากจะเป็นคนนั้นคนที่ฝันละเมอถึงจะไม่มีอะไร แต่แค่บ้าเป็นยังก็บอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อแล้วกันแต่บอกว่าชอบแต่บอกว่าหลงก็ยังแค่ชอบแบบนั้นถ้าเธอไม่หันมองเอาเป็นว่าฟังพอแล้วกันประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่ม mix กันเลยนะครับ plugin ตัวแรกที่ผมใส่เป็น reverb นะครับผม แล้วเราก็เปิดฟังดู ว่าอยากจะเป็นเจ้าชายในสายตาเธออยากจะเป็นคนนั้นคนที่ฝัน ขออภัยนะครับ <coughs> เราผมจะใส่เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ เพื่อลดเพิ่มเสียงขึ้นนะเพราะว่าเสียงผมเบามาก ว่าอยากจะเป็นเจ้าชายในสายตาเธออยากจะเป็นคนนั้นคนที่ฝันละเมอถึงจะ แล้วก็เราจะใส่เป็น EQ นะครับ ผมก็ mix แบบสไตล์ผมเลยนะ ที่ผมฟังดูอะเนี่ยผมจะดึงตัวเบสขึ้นครับผม ก็จะดึงตัวนี้ลงมาประมาณนี้ ตรงนี้ด้วย มันอยู่ใกล้ๆกันประมาณนี้ครับ ลองฟังดู
ว่าอยากจะเป็นเจ้าชายในสายตาเธออยากจะเป็นคนนั้นคนที่ฝันละเมอถึงจะไม่มีอะไร แต่แค่บ้าเป็นยังก็บอกตัวเอง
เดี๋ยวเราก็จะใส่ plugin Maximus นะครับผมเราก็เลื่อนมันถึงรอบปุ๊บ ลดมาประมาณนี้นะครับเพื่อตัดเสียง ซอโซ่นะครับผมมันก็ไม่ 100% แล้วนะครับ แล้วก็เราจะใส่เป็น plugin สักกุด ลดมาประมาณนี้นะ
ว่าอยากจะเป็นเจ้าชายในสายตาเธออยากจะเป็นคนนั้นคนที่ฝันละเมอถึงจะไม่มีอะไร แต่แค่บ้า
ฟังแล้วมันดูอู้ก็ลดลงนะครับ
ว่าอยากจะเป็นเจ้าชายในสายตาเธออยากจะเป็นคนนั้นคนที่ฝันละเมอถึงจะไม่มีอะไร แต่แค่บ้าเป็นยังก็บอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อแล้วกันแต่บอกว่าชอบแต่บอกว่าหลงก็ยังแค่ชอบแบบนั้นถ้าเจอไม่หันมอ
เราใส่เป็น Auto-Tune นะครับ
ง เอาเป็นว่าฟังพอแล้วกันอย่าทำให้รักเราเป็นนิยายอย่าทำให้มันร้อนเป็นไฟลืมไปเลยว่าเราไม่ได้
เพลงนี้แบบเป็นคีย์อะไรอะ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเจ็บ ขออภัยนะครับ ก็จะเป็นคีย์ B นะครับ B7 นะครับผม นี่ ก็ B นะครับ แล้วก็ major นะครับผม แล้วก็ลองฟังดู
ว่าอยากจะเป็นเจ้าชายในสายตาเธออยากจะเป็นคนนั้นคนที่ฝันละเมอถึงจะไม่มีอะไร แต่ก็บ้าเป็นหยังก็บอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อแล้วกันแต่บอกว่าชอบแต่บอกว่าหลงก็ยังจะชอบแบบนั้นถ้าเธอไม่หันมองเอาเป็นว่าฟังพอแล้วกันอย่าทำให้รักเราเป็นนิยายอย่าทำให้มันร้อนเป็นไฟลืมไปเลยว่าเราไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมโทษทีคนดีที่มองไปแต่ยังไงดี
นี่นะครับเราก็ <coughs> ใส่ตามนี้เลยนะครับ <coughs>
ว่าอยากจะเป็นเจ้าชายในสายตาเธออยากจะเป็นคนนั้นคนที่ฝันละเมอถึงจะไม่มีอะไร แต่ก็บ้าเป็นหยังก็บอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อแล้วกันแต่บอกว่าชอบแต่บอกว่าหลงก็ยังจะชอบแบบนั้นถ้าเธอไม่หันมองเอาเป็นว่าฟังพอแล้วกันอย่าทำให้รักเราเป็นนิยายอย่าทำให้มันร้อนเป็นไฟลืมไปเลยว่าเราไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมโทษทีคนดีที่มองไปแต่ทำยังไงดีเราทำยังไงได้หน้าตาไม่ดีคงเฟี้ยวพอได้อยากมีเพื่อนเสียให้เธอมามองกันไม่มีอะไรดีหน้าตาสู้ไม่ได้เลยปกติแล้วเธอชอบคนที่เป็นแบบไหนแล้วเรามาคบกันดูไหมละส่งเอ It's one day and all night I will the secret on very day ถ้าชอบแบบไหนก็บอกเดี๋ยวฉันจะลองไปกรอกดูนิสัยดีหรือว่ากระจอกไม่มีหรอกให้เธอมองดูสนุกจะตามมาลองคบกันดูไหมอยากให้เธอมองมาที่ตรงใจอยากจะเป็นเจ้าชายในสายตาเธออยากจะเป็นคนนั้นคนที่ฝันละเมอถึงจะไม่มีอะไร แต่ก็บอกเป็นหยังก็บอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อแล้วกันถ้าบอกว่าชอบถ้าบอกว่าหลงก็ยังจะชอบแบบนั้นถ้าเธอไม่หันมองเอาเป็นว่าฟังพอแล้วกัน
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ